สวัสดีครับพี่น้องมองไปพี่น้องฮู้จักบ่ว่าแมงเพิ่นเลยพี่น้องอันนี้แต่ดูเลยไปพาไปเก็บเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันคือแมงแคงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แมงแคงบ้านตะดุยมันเป็นแมงแคงแมงแคงขิวเนาะหรือว่าเขาว่าแมงแคงอันแมงอีนูนน่ะนะแมงแคงอันตัวน้อยๆแต่ว่าหอมคักเด้อพี่น้องเอ้ยหอมอหลีมีแต่แม่นหอมธรรมดาเนาะหอมหอมเด้อพี่น้องเอ้ยตัวน้อยๆนี่นะเอามาตำแจ่วตำเทิดซื้อเทื่อละสองโตกะกินโอ้ยหอมคืออันไอ้แมงดาคือเหนียวแมงดานี่แหละพี่น้องเอ้ยตะลุยละพาพี่น้องไปเก็บเด้อ <laughs> ลางคนเพิ่นมีเคยกินเนาะลางคนก็เคยกินอันที่อยู่เลาะบ้านตะลุยเจออันโบ่งละสิบบาทแต่พี่น้องเอ้ยอันตัวน้อยๆอันนี้นะ <laughs> ตะลุยละพาพี่น้องไปเก็บมื้อนี้ฝนตกเช้าแมงแคงออกนะครับเนาะไปพี่น้องไปลุยกันเลยไปหาเก็บกันเลยนี่ๆๆพี่น้องนี่
เข้าฟ้าไป
นี่ๆไปส่งตอนไปเก็บเนาะเอาไปหาเก็บมันมันมาตอนกลางคืนมันละมามันมาบินตกอยู่ในทางมันมามีฮอดหลอดไฟพี่น้องเอ้ยนี่ๆๆๆๆตัวน้อยๆนี่พี่น้องนี่ๆนี่แหละนี่แหละนี่ๆๆอันนี้แหละแมงแคงขิวตัวน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย
งานมันก็ยังบ่เอาไผ
โอ้ยหอมแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ยจับนี่ไหม้มือเลยได้เนาะพี่น้องแต่เสื้อแจ้วนี่โอ้ยเอ็ดเอ็ดป่นปลาเด้อโอ้ยป่นปลานี่ตำเสื้อสองโตแค่นั้นแหละพี่น้องอย่าเสื้อหลายได้เสื้อหลายมันเผ็ดเด้กินไม่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเอาแค่กลิ่นหอมของมันนะคือกันกับไอ้อันอันกลิ่นของแมงดาเนี่ยพี่น้องเอ้ยความหอมของมันน่ะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้มีหลายดอกไปกับรจนาแน่กับหมาน้อยสองตัวสามตัวกับอัน
กัดกันมานำนี่มัน
อันคนอันย้ายข้างเฮือน <laughs> ว่าง่ายก็เพื่อได้ยินข่าวมีได้นะ
ไม่ได้ยอมได้บักหลงนะ
ได้ยินข่าวว่าแมงแคงน้อยอ้อแมงแคงอันตัวดำๆนี่อ้อแล้วโอ้ยเลยเนาะ
มัน ก็ไม่ได้ยอมก๊อปนะ
พากันหุ่มหั้นนะไปเก็บพี่น้องเอ้ยตะลุยก็พาพี่น้องไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อนี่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 ครับผมนี่ไปไปไปเก็บนำตะลุยเก็บนำตะลุยนี่นี่ตัวน้อยๆนี่ปีเริ่มๆดอกอันแสงไฟต่อมันสิเริ่มแมบๆๆๆเลยครับเนาะเก็บพี่น้องเอ้ยพากับพี่น้องมาเก็บแมงแคงเด้อพี่น้องเด้อมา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 เก็บแมงแคงนำตะดุยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่น้องเคยกินบ่เนาะอันผู้เริ่มมีเคยกินกะ
จะเข้าเพื่อน แต่แม่นเลือด
ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้ออันแมงแคงตัวดำๆปีทางอันก้นมันแหละอันออกกันสีเริ่มๆจักหน่อยเนาะหอมแต่แท้ๆหอมคือแมงแคงนี่แหละนะพี่น้องหอมมะลิแมงแคงคักๆนี่แหละแต่ว่ามันหักเป็นตัวดำๆน้อยๆเอามาเสื้อป่นพี่น้องเอ้ยวิธีการทำกินก็คือซื้อเสื้อป่นอย่าไปกัดกินเลยได้กัดกินเลยเลยปลาโพง <laughs> มันโลกปากเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะมันเผ็ดมันเผ็ดความเผ็ดของมันบ่ธรรมดา
คนมันเอาไม่จ่อย
นะครับเนาะแต่ความหอมของมันนี่โอ้ยหอมมะลิ
อืม แม่ง
หอมพี่น้องเอ้ยเสื้อตาโอ้ยเบาแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเสื้อตำป่นเลยเอ็ดลวกผักโอ้ยถ้าเหยียบก็เหยียบเนาะอีนางเอ้ยอีนางรจนาตะดุยพี่น้องเอ้ยเหยียบไปแท้ๆไม่ธรรมดาเด้ <laughs> อันยายอันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันอันเจ้าอันตอด
เป็นหม่ง
อันเจ้าบุญหลงหันนั่นเลาะคางเลาะแอวอยู่เดี๋ยวนี้นะอันยางหาไต้หาพี่น้องเอ้ยไต้ไฟหาไต้ไฟหาคันทันมันละมีได้ว่าสันเถาะเนาะ <laughs> พอสมมาพาควรพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบนะบ่ง่ายก็กินได้เฮิงเติบหั้นนะ อันเพราะว่าเฮาเฮาไม่ได้กินหลายได้เฮาแค่ซื้อซื้อเทื่อละสี่โตสูงสุดก็คันเอ็ดแจ่วแจ่วปลาแดกก็
ความกินเนาะ ก็เดี๋ยวมาจะนะ ใช่
ตำเสื้อจักสามสี่โตนี่นะ
ผมมานั่งหาแล้วก็ได้
พอดีมันได้กลิ่นหอมแน่ถ้าเย็บก็เย็บแล้วบัดนี้โอ้ย
เดี๋ยวมาดีในตู้มาดี
นี่นี่นี่ปีกมันสิออกเลื่อมๆอย่างนี้นะฮะพี่น้อง
แล้วแม่งสุริก็คือว่าได้เลย
<laughs> เก็บแมงแคงพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเก็บแมงแคงขิวแมงแคงตัวน้อยๆโอ้ย
เดี๋ยวไปจะไม่ไปนั่นก็เอ๊ะ
มึงจับน้อยเดียวนึงมือเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย
บ่
หากมีได้ถ่ายมือครับพี่น้องเบิ่ง จับน้อยเดียวนึงมันละคือเว้าง่ายกับเหนียวมันนี่โอ้ย
หมดแล้ว มันลมก่อนเนาะแต่เนาะ
สุดยอดนะเหนียวมันสุดยอดเลย
แต่หัวแรง
หอมก็หอม โละผักพี่น้องเอ้ยพอเราได้มาแล้วเรามาลวกผักเนาะนึ่งผักก็ได้ลวกผักก็ได้นี่นี่ ลวกผักนึ่งผักแล้วบัดทีนี้ก็ ซื้อปลามาก็ต้ม
เดี๋ยวจะได้ยังไงอัน
ป่นต้มป่นคักๆแล้วโยนลงไปจักสอง
ทะเลบางหัน สาวไผ่ เคยอยู่ด้วย
อันจักสองสามโตแล้วก็ตำมันโอ้ยหอมห่วยๆแท้ๆ พี่น้องเอ้ยมีแต่แม่นหอมธรรมดาเด้อหอมห่วยๆนะฮะ
ต้องมาก่อนนะบางที่โตนะก็จะถิ่มสิ
หอมห่วยๆเลยนะ แซ่บบ่ง่ายก็ดี พี่น้องพี่น้องผู้เลยยังไม่เคยกินก็ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งลองเบิ่งคันเห็นวะ คันมันมีเนาะคันมันมีคันมันเห็นลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันมีแถวบ้าน แถวบ้านถ้ามันมีลองเบิ่งพี่น้องไงลองมาตำป่น เจอป่า
อยู่ในกระมังคนนี้
โอ้ยหอมห่วยๆ แซ่บขนาดใดพี่น้องเอ้ย
มันก็บิดอยู่ทั้งว่าหมดเลยเนาะ
ตะลุยก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บแมงแคงพี่น้องเอ้ยมีได้มีคลิปหลายๆดอก
มาแล้วพี่รถเผยแบบนี้
แต่ก็หลายคนก็อาจละมียังมีหูจักเนาะว่านี่มันมันมันคือแมงแคงอันคิ้วตัวน้อยๆอันปีกอัน
มาแล้ว
เลื่อมๆอยู่ที่ก้นมันกินได้นะจ๊ะเออตะดุยกินตลอดนะฮะ <laughs> รอบปีมานะตะดุยจอบ จอบหยังอันจอบอัน
ว่าทะเลก็เห็น
จอบแล้วท่าเก็บแมงแคงอันนี้นะมันเพราะมันปีนึงมันได้กินเทื่อนึงได้พี่น้องเอ้ย หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะจ๊ะอ่าสำหรับแมงแคงอ่าตัวดำๆนี่นะเรียกว่าแมงแคงน้อยแมงแคงแมงขนูนเนาะเขาว่าแมงแคงแมงขนูนตัวนี้น้อยนะฮะ นี่แมนแมงแคงจิกได้
มีสั่งบ่
<laughs> แมงแคงจิกกันโลละสองพันอันนี้นะบ่วงอันนี้ก็บ่เว้าพี่น้องไอ้ขั้นขั้นไปสั่งกิโลก็บ่เว้าคือกันอันนี้ก็ราคามันนะเพราะอันบ่วงละสิบบาทบ่วงกับบ่วงบ่ได้เต็มในนี่มดก็ชอบเลยพี่น้องไอ้มดก็หามเพิ่นเนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรนะครับเนาะขออนุญาตจบคลิปลงสำนี้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
เยอะ